กราบสบายดีพี่น้องสบายดีแล้วก็สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะ พอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบ่าวต่ายบรรยากาศยามเช้าๆ
สบายดีพี่น้อง
ทำไมก็หยอกหลานสาวพี่น้อง
ไปตลาดก่อนพี่น้องเอ้ย
ก่อนจะไปตลาดเนาะ
สิไปขายปลาได้ใหญ่บ่าวต่ายก่อน
อืมยังลูกกันนะอือ
สบายดี
ไปดีป่าลุงไหม
คุยหน้าปลาลุงไว้ลูกไว้
จ้าไหม
นี่นี่นะนี่สบายดีปลาลุงไว้ลูกไว้ เห็นไหมลูกไอ้ เจ๊
โอ้หลานสาวก็หยอกมาหน่อย ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง
วิวอนาถอยเอาแม่มันควันค่ะ
ไปเบิ่งผลงานบ่าวต่ายแล้วก็ อ่า แม่น้องแพรน้องชาติน้ำกันหวานนี่ อืม มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง ปลามาเห็ดปลาแห้งปลาย่างค่ะ มีโตบักใหญ่
แหงไปแล้วกระตาหนึ่ง
เลย โตแห้งทำไมมันเก็บไว้แล้วก็มีพี่น้องเพิ่นย่างเมื่อคืนนี่
เอาไว้อันตากแดดอยู่ อยู่ก็บินบอกพูดไป
ท่านก็เอามาปิ้งกิน
สบายดีป่ะลุง
น้องบิวปิ้ง มาเบิ่งนำกัน ปลาใหญ่ อยู่นี่บ่ นี่พี่น้อง อืม
คักพี่น้องเอ้ย
โตพี่น้องเอ้ย
แม่ไข่ซ้ำ
ประมาณสามโลกว่าๆผมบ่จัก ประมาณสามโลกว่าๆตัวใหญ่พี่น้อง อืม เอาเบิ่งในกล้องอาจสิโตบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า น้ำหนักมันนี่ สามโลกว่าๆบ่หลุดพี่น้อง เบิ่งนำกันใกล้ๆนี่ ปอด แม่น้องแพ้จับวันจุดสั่นพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
แม่น้องแพ้ว่าจุดสั่นได้บ่ได้
จะบ่ได้สิ
มันเข้าไปในแหปอตัวจับสองมือยังบ่หุ่มเนาะ โพดโพงโมมักแตงพี่น้องเอ้ยไปสามคนวัน
จับเบิ่งดู ปลายังคือตัวใหญ่แท้ว่ะหัวสองมือขุบยังบ่หุบ
อืม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เอาปลามาเห็ดปลาแห้งปลาย่างก็ได้ปลากระลายจนเต็มกระตาเนาะ วันนี้ขึ้นค่ำเลยบ่ได้อันนั้น เลยบ่ได้อัน
มารอบแรงว่ะ
รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งผลงานวานนี่ป๊าดตะ โพดโพงโมกแตง ปลาใหญ่ขนาด
ลูกน้องฮักกะมานปลาใหญ่
อืม ไปหาแต่น้ำหลายจนน้ำบกหากอะไรปลาใหญ่ แม่น้องแพรว่า แกก็ว่า แต่ก็ได้ปลาใหญ่หลายเทื่อเลยได้พี่น้องเฮาไปหา ก็แต่เฮาไปหามานี่เนาะแม่น้องแพรแต่ว่ายังบ่ได้ปลาในใหญ่ปลาประเภทว่าเป็น อันนี้
ได้แต่ปลาคอ
เอาตัวเดียวค่ะ เอาสองโตเลยว่า
อืม
ปลาขาวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆบ้านเนี่ย
มาเบิ่ง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้จักพันถ้าแม่เพิ่นสิเอาไปขายเนาะถ้าแม่เพิ่นกำลังเตรียมตัวสิไปตลาด ส่วนปลาแห้งปลาย่างเฮานี่ก็เอาเมียนเฮ็ดอันน่ะเอาเมียนเฮ็ดขายให้ผู้ใหญ่ใจดีเพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสั่งมาแล้วเฮาก็ย่างเตรียมออเดอร์ถ้าแม่ <laughs> ก็ถือว่าได้ไปหลายเติบแล้วแหละใกล้สิถึงอ่าคิวนัดเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยหามาเมียนให้เพิ่นว่าย้านมันบ่พอให้เพิ่นเนาะถ้าแม่
แมนได้ช่องช้ำตาเลยพี่น้องเอ้ย
อืมได้สองกระตาสามกระตาแล้วมาเบิ่งนำกันว่าปลาใหญ่เฮาสิได้จักพันพี่น้อง
มีเพิ่งป้าขันป้ามีบ่มีเก็ตเลยก็ป้ามีเก็ตยากไว้พี่น้องเอ้ย
อืมปลาขะแยงฮะปลาขะแยงมันสิราคาแพงแน่พี่น้องเพราะว่าตั้งแต่ปลามันก็ยังโลโลละร้อยแหล้วเนาะ
แม่น แม่นป้าป้านั่ง
ตั้งแต่โตปลาดิบมันก็ยังโลละร้อยเลยพี่น้องเอ้ยคันว่าเฮาไปตากแห้งสามโลสามโลปลาดิบจังได้จังได้โลหนึ่งปลาแห้งมันก็เลยอยากแพงแน่เพราะว่า
มึงก็ย่างว่าไปลง
คันว่ามาตากแห้งแล้วก็โลแพงแน่พี่น้องเอ้ยคันว่าเฮามาตากแดดตากแห้งก็โลหนึ่งประมาณสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยพู้นแหละอิงตาม
เอาไว้มัน
คันว่าปลาเนาะคันว่าปลาขาวธรรมดาเฮานี่ก็โลหนึ่งสองร้อยหาสามร้อยคันว่าตัวใหญ่ก็โลสามร้อยเนาะ
จริง จริง
คันว่าตัวน้อยๆตัวน้อยตัวหยังก็สิโตสองร้อยห้าสิบอืมอันตัวน้อยๆตัวน้อยไปสิส่วนหลายเฮาสิขายรวมๆกันเลยพี่น้องเอ้ย
ตัวน้อยตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
แม่นตัวน้อยๆโลโลหนึ่งสองร้อยห้าสิบตัวใหญ่ๆแบบแบบนี้นี่มันสิเป็นโตสามโลสามร้อยเลยพี่น้องมันแพงพี่น้องเอ้ยคันว่าเฮาซื้อก็โลหนึ่งก็สิประมาณอยู่คันว่าเฮาซื้อปลาดิบก็โลหนึ่งก็สิประมาณอยู่อ่าเกือบร้อยพี่น้องโลหนึ่งเจ็ดสิบบาทคันว่าปลาขาวนี่พี่น้องถือว่าแพงแพงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เขายังบ่ได้เอาไป
ปลาขาวใหญ่ๆนี่
ไปหาบุญ
อันนี้ก็สิเป็นปลาแห้งปลาย่างตัวน้อยครับพี่น้องแต่ว่าแห้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแห้งคักเลย วันนี้ทำแม่ก็มาแต่ตลาดแล้วพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าสิได้จักพัน กำลังเตรียมตัวเตรียมเครื่องสิ ไปต่ออีกเนาะ
ไปทำงานต่อ
อืม ไปตึกสะดุ้งหาปลาต่อไปอีกพี่น้อง
ได้
อืม
แปดสิบพัน แปดสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
โอ้ ได้แปดสิบพัน ถือว่าพอได้ใช้ชาวไอ้พี่น้องเอ้ย ถือว่ามันๆอยู่เนาะ นี่
บ่แปดสิบพันได้พี่น้องแม่ไข่เลย
ได้แปดสิบพันกีบถือว่าพอได้ใช้พอได้จ่ายพี่น้องตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียวเลย
เอ้ยอุ้ยก็เตรียมตัวสิไปตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้อง
ป่นมักมี่ไปกินอยู่หม่องตึกสะดุ้งอีก
แมน
มาเบิ่งนำกัน อืมเนียนมักมี่ อย่าคือหัวหกบัวเนาะ
เนียนตรงนี้ ในมันดิ
แน่บ่อย่าคือหัวหกบัวเนาะ
ในมัน
รถไถเขาก็เต็มอายะมาจากของมาจากหยังเลยพี่น้องเอ้ยอุ้ย น้าบ่าวก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของ มื้อนี้เดินทางอีกแล้วพี่น้อง อือหือ โอ้ ตำเห็ดอยู่เห็ดกินไปกินอยู่พุ่นแหละพี่น้อง น้าไผ่ก็กำลังเตรียมเครื่องเตรียมของผู้ อืม
จะไปป่าพี่น้องเอ้ย
กำลังสิไปพี่น้องเอ้ย
เตรียมเครื่องจะไปป่าพี่น้อง
โอ้โตน้าบ่าวก็สิไปแต่ว่าเป็นผู้ขับรถ
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตวิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้แหละ ยามเช้ามากอะไปหา แรงๆมากอะ กลับมาฮอดเฮือนอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนเนาะ ถือข้าวถือน้ำไปกินอยู่พู้นแหละอยู่ป่าอยู่หยังพู้นแหละพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเครื่องของก็เต็มรถอะหยะพี่น้อง <coughs> บ่จักกระติกบ่จัก อันนี้ โอ้ของ โอ้ทางเทิงก็มี กระติก ปาดโถพี่น้องเอ้ยโอ้ กระติกนี่ก็สามสี่ติ๊กเลย
มีหลายพี่น้องถ้าบ่ถือกระติก
หลายหลายหลายคันบ่ถือกระติกก็ย่านมันเน่าเนาะ หาได้มันนั่นน่ะมันก็เน่า อืมตอนนี้ซื้อน้ำก้อนพี่น้อง ซื้อน้ำก้อนกระสอบหนึ่งเลยแบ่งกัน จะมาขายน้ำก้อน โอ้น้องบิ๊กบูมก็เต้นอีกโอ้ ตอนนี้ก็กำลังสิไปแล้วพี่น้อง อื ม
ติดกระดุ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ขี่รถไถไปเต็มรถเลย ทีมงานเต็มรถเลยพี่น้องยังมีอยู่ ยังมีอีกอยู่สองคันเนาะรถไถ ยังไปนำอีกสองคันพี่น้องเอ้ยรถไถ
ไปเด้อพี่น้องเด้อไปเด้อไปตึก
<laughs>
มันเด้อพี่น้อง
เออไปแล้วบัดนี้ อ่าหลานน้อยกะอยู่เฮือนกับเอื้อยบัดนี้อ้า
สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง ถูยาดีดีถูยาดีดีสบายดีป่ะลุง
เอาแม่กับแม่น้องแพรไปตึกสะดุ้งแล้วพี่น้องเอ้ยเอาละสำหรับคลิปนี้เขาก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวต่ายเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สิได้กล่าวคำลาไปก่อนพี่น้องสบายดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงถูยาป่ะลุงแล้วฮะถูยาป่ะลุงถูยาป่ะลุง
ถูยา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 
สบาย ถูยาดีดี
ถูยาถูยา โอ้